New Nissan Almera รุ่น V ราคาจำหน่ายอยู่ที่ 659,000 บาท ตัวนี้เป็นโฉม Minor Change โลโก้ใหม่มาแล้วกุญแจรูปแบบใหม่ สตาร์ทรถได้ด้วย ติดตั้งชุดแต่ง Ignite Package กดปุ๊บมากดปุ๊บมา ยิ่ง kick down รถมันพุ่งทะยานเลย สวัสดีเพื่อนๆชาว Auto Station ทุกท่านครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับรถ subcompact ซีดานรุ่นปรับโฉมใหม่ครับ กับ New Nissan Almera ตัวนี้เป็นโฉม Minor Change ส่วนรายละเอียดทั้งหมดจะเป็นอย่างไรนะครับ สมรรถนะการขับขี่เนี่ยจะตอบโจทย์การใช้งานของคุณหรือไม่ เดี๋ยวเราไปติดตามชมพร้อมๆกันครับ สำหรับรายละเอียดการตกแต่งของ New Nissan Almera Minor Change นะครับ ต้องบอกว่ามีการเปลี่ยนรูปลักษณ์ใหม่ทั้งหมดเลยนะทำให้ดูสปอร์ตพรีเมียม แล้วก็โฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้น แล้วก็มีการติดตั้งของแต่งนะครับ ที่เป็นครั้งแรกของรถยนต์นิสสันเนี่ยหลายรายการหลังจากที่ทางนิสสันเนี่ยเขาทำการ rebranding นะครับ เปลี่ยนโลโก้แบรนด์ใหม่นะครับ นี่มาแล้วครั้งแรกใน New Nissan Almera นะครับ มุมมองด้านหน้าตัวนี้นะครับ มีการปรับรูปทรงนะ แต่ยังคงความเอกลักษณ์แบบ V Motion เอาไว้ ซึ่งตัวด้านหน้านะครับโลโก้อันใหม่เนี้ยก็ยังเป็นพื้นที่ที่ฝังตัวเรดาร์เอาไว้ เพื่อรองรับกับระบบการทำงานเทคโนโลยีความปลอดภัย 360 Safety Shield ของทางนิสสันเขาเอาไว้นะครับ แล้วก็มีการเพิ่มกล้องที่กระจกบานหน้าเข้ามา New Nissan Almera Minor Change เนี่ยเขาจะมีการเพิ่มระบบความปลอดภัยเข้ามาหลายรายการด้วยกันนะ เริ่มจากตัวระบบเปิดปิดไฟสูงต่ำอัตโนมัติ Lane Departure Warning นะครับ เตือนเมื่อรถออกนอกเลน แล้วก็ระบบ Cruise Control มีแล้วนะ New Nissan Almera Minor Change Cruise Control มาแล้วแต่ยังไม่ได้ Adaptive อย่างสุดท้ายที่เพิ่มเข้ามาก็คือระบบแจ้งเตือนแรงดันลมยาง แต่วันนี้เราเอารุ่นรองท็อปมารีวิว ก็จะมีรายละเอียดปลีกย่อยที่แตกต่างถ้าเป็นตัวท็อป VL เนี่ยเขาจะมีในเรื่องของไฟตัดหมอกด้านหน้ามาให้ แล้วก็ระบบใหม่ๆ ที่เมื่อกี้ได้แจ้งไปนะครับ รุ่น V เนี่ยจะไม่มีระบบแจ้งเตือนแรงดันลมยางมาให้ จะไม่มี Lane Departure Warning จะไม่มีเปิดปิดไฟสูงอัตโนมัติ แต่มี Cruise Control ให้ คันที่เราเอามารีวิวในวันนี้นะ มีการติดตั้งชุดแต่งที่เป็นแพ็กเกจเสริมจากโรงงานเลย Ignite Package ราคาอยู่ที่ 990 บาท มีชุดสเกิร์ตด้านหน้านี่ที่เป็นแบบสปอร์ตแบบนี้นะครับ สเกิร์ตด้านข้างนะครับ สเกิร์ตด้านท้ายที่เป็น diffuser แล้วก็มีปลายท่อไอเสียคู่หลอกๆเอาไว้ แล้วก็ducktail นะครับสปอยเลอร์ด้านท้ายเป็นแก๊ปสีดำเพิ่มขึ้นมา เท่านั้นยังไม่พอครับ นี่มาแล้วหลายคนเคยบ่นกุญแจนิสสันไม่ว่าจะกี่รุ่นต่อกี่รุ่นเหมือนกันทั้งหมดนะฮะนิสสัน GTR จำได้ไหมเป็นแบบวงรีเรียวๆ แต่มีคำว่า GTR อย่างเดียวเท่านั้น แต่ครั้งนี้ครับ New Nissan Almera มาแล้วกุญแจรูปแบบใหม่ เป็นกุญแจรีโมทนะครับ ความพิเศษคือสามารถสั่งการสตาร์ทรถได้ด้วยกดล็อกรถนะครับ แล้วกดสตาร์ทรถค้างเอาไว้ นี่กดไว้งี้ เพียงเท่านี้นะครับ ตัวรถสตาร์ทติดขึ้นมาแล้ว สำหรับภายในของ New Nissan Almera Minor Change นะครับ ต้องบอกว่าได้รับการตกแต่งใหม่ที่หรูหราพรีเมียมมากยิ่งขึ้นนะครับ นี่อย่างเช่นคอนโซลด้านหน้าตัวนี้นะครับ ออกแบบแบบปีกที่สยายออกนั่นเองนะครับ แล้วก็ตกแต่งด้วยสีเทาอมฟ้านะครับ เดินด้ายตะเข็บสีเดียวกัน แล้ววัสดุที่ใช้เนี่ยเป็นแบบ soft touch นะครับ ก็ให้ผิวสัมผัสนุ่มดูหรูหราพรีเมียมนะครับ ส่วนด้านบนเนี่ยเป็นพลาสติกขึ้นรูปเหมือนเดิมนะครับ หน้าจอตรงกลางตรงนี้ไม่ได้เปลี่ยนแปลงนะ ก็ยังเป็นหน้าจอแบบทัชสกรีนนะครับ ขนาด 8 นิ้วนะครับ รองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto อันนี้ทำได้อยู่แล้วนะครับ แล้วที่สำคัญ New Nissan Almera Minor Change เนี่ยเขาเพิ่มฟีเจอร์ที่สามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนได้ เรียกว่า Nissan Connect Service นะ สามารถสั่งการผ่านแอปพลิเคชันเกี่ยวกับตัวรถเนี่ยได้เยอะมากๆ เดี๋ยวพาไปชมว่ามันทำอะไรได้บ้างเดี๋ยวพูดถึงภายในก่อนนะครับ พวงมาลัย multifunction อันนี้มีให้เหมือนเดิมท้ายตัด D shape ทรงสปอร์ต 3 ก้านนะครับ ฝั่งซ้ายควบคุมระบบ Infotainment ทั้งหมด ส่วนฝั่งขวามาแล้วนะครับ Cruise Control จุด Setup ระบบ Cruise Control อยู่ฝั่งขวาที่พวงมาลัยที่พิเศษไปกว่านั้นครับ Nissan Almera Minor Change ครับ พวงมาลัยปรับ 4 ทิศทางเรียบร้อยแล้วนี่ สูงต่ำเข้าออกนี่ปรับได้แล้วนะครับ หลายคนบ่นมากๆนะ ซื้อตัวแพงนะ ซื้อเทอร่าซื้อนาวาร่าปรับ4ทิศทางไม่ได้ Nissan Almera Minor Change ปรับได้แล้ว และก็อีกหนึ่งฟีเจอร์ที่เพิ่มขึ้นมาครับ แท่นชาร์จ wireless ไร้สายนี่อยู่ตรงนี้เลยตำแหน่งติดตั้งนะ สามารถวางลงไปแล้วก็ชาร์จแบตโทรศัพท์ได้ทันที เจ๋งมากๆนะครับเนี่ย ตัวนี้เนี่ยเป็นรุ่นรองท็อปเป็นรุ่น V นะครับเบาะเนี่ยจะเป็นเบาะผ้า ถ้าเป็นตัวท็อปเนี่ย VL เนี่ยเบาะของเขาจะเป็นเบาะหนังสังเคราะห์ที่มีเทคโนโลยีที่มีชื่อว่า Colle Module ก็คือเป็นหนังสังเคราะห์ที่สะท้อนความร้อนจอดกลางแดดเนี่ยเบาะเข้ามาเนี่ยมันก็จะไม่ร้อนระอุนะนั่งได้นะครับพิงได้ไม่ร้อนแต่ว่ารุ่น V เนี่ยเป็นเบาะผ้าก็เท่ไปอีกแบบนะดูแลรักษาง่ายแล้วก็เบาะเขาเป็นสี two-tone นะครับก็ช่วยเพิ่มความสปอร์ตความสวยงามให้กับห้องโดยสาร อีกหนึ่งไฮไลท์เลยที่เพิ่มขึ้นมาต้องบอกว่าเป็นครั้งแรกของรถยนต์ในกลุ่มนี้เลยใน segment นี้เลยก็คือในเรื่องของฟังก์ชัน SOS นะครับนี่ตัวช่วยนะฉุกเฉินหากเกิดเหตุฉุกเฉินเนี่ย SOS ปุ่มนี้สามารถกดได้เลยก็จะโทรเข้าไปที่ call center หรือว่าถ้าหากคุณเกิดเหตุไม่คาดฝันนะครับเกิดอุบัติเหตุขึ้น Airbag ทำงานเนี่ยทาง call center เนี่ยเขาก็จะโทรเข้ามาเลยนะจุดเด่นของภายในห้องโดยสาร Nissan Almera เนี่ยหลายคนรู้อยู่แล้วนะก็คือความกว้างขวางสะดวกสบายนะครับพื้นที่ตอนหลังเนี่ยมีเยอะมากๆนั่งสบายมากๆถ้าเพิ่มแอร์หลังกับพนักวางแขนมาให้อีกสักนิดนึงนะผมบอกเลยว่ามันจะ คุ้มค่าคุ้มราคากว่านี้มากๆ นี่ Nissan Connect นะครับเป็นระบบใหม่เป็นฟีเจอร์ใหม่ที่เพิ่มเข้ามาใน Nissan Almera Minor Change นะครับคุณสามารถโหลดแอปพลิเคชันมาติดตั้งบนมือถือได้เลยนะทั้ง iOS ทั้ง Android คลิกเข้าไปทำอะไรได้บ้างไหนมาดูซินี่ นะครับหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับสามารถแจ้งเตือนความผิดปกติของตัวรถได้ทั้งหมดเลยนี่สถานะรถยนต์นี่เช็คได้นี่ไม่พบปัญหานะครับสามารถกดล็อกรถจากระยะไกลได้เลยหรือว่าปลดล็อกรถจากระยะไกลได้เลยนะครับสามารถสั่งสตาร์ทเครื่องยนต์ ผ่านตัวแอปพลิเคชัน Nissan Connect นี้ได้ด้วยนะบางทีหากุญแจไม่เจอก็ใช้โทรศัพท์ใช้แอปพลิเคชันตัวนี้เป็นเหมือนกับ smart keyless พกติดตัวมีโทรศัพท์ติดตัวอยู่แล้วก็สามารถสตาร์ทรถได้ล็อกรถปลดล็อกดูสถานะต่างๆของตัวรถได้ดูประวัติการขับขี่นะครับเลขไมล์อะไรต่างๆเนี่ยขึ้นแจ้งเตือนหมดเลยนะครับแล้วก็ความเร็วที่ใช้ตอนขับมานะครับเกินกำหนดหรือเปล่าก็จะมีแจ้งเตือนทั้งหมดนะครับแล้วก็การแจ้งเตือนเข้าศูนย์บริการนี่นะครับถึงรอบระยะที่ต้องเข้าศูนย์นะครับก็จะมีแจ้งเตือนที่ตัวแอปพลิเคชัน Nissan Connect นี้ทั้งหมดเลยนะครับเท่านั้นยังไม่พอในเรื่องของฟีเจอร์นะครับนี่ ค้นหาตำแหน่งรถยนต์นี่ตำแหน่งรถยนต์ของเราเห็นไหมแจ้งเตือนอย่างนี้เลยนะ สามารถจิ้มเข้าไปแล้วก็เปิดเป็น Google Map เดินตามได้ อันนี้ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะคุณผู้ชายนะ ไปเที่ยวไหนนะครับ ถ้าคุณภรรยามี Nissan Connect อยู่ในมือแล้วแล้วก็เขาเช็คตำแหน่ง รถยนต์ของคุณได้นะครับ แต่ว่าข้อดีคือมันหารถเจอง่ายนะครับ แล้วก็สามารถสั่งให้ตัวรถเนี่ยกระพริบไฟหรือว่าบีบแตรได้ เวลาหารถไม่เจอเวลาอยู่ในที่จอดรถนะครับ ในห้างหรือว่าสนามบินต่างๆ ก็สั่งการได้ทั้งหมดเลย แต่ตัวเนี้ยแจ้งให้คุณทราบก่อนนะครับ หลายท่านไม่รู้ สามารถใช้ฟรีได้ 3 ปีนะครับ คุณซื้อ New Nissan Almera Minor Change ไปแล้วเนี่ย เขาจะแถม eSIM แล้วก็ ให้แพ็กเกจนี้นะครับ คุณใช้ฟรีเนี่ย3ปี เมื่อครบกำหนด 3 ปีแล้ว คุณสามารถซื้อแพ็กเกจเสริมนะครับ เพื่อใช้งานเจ้า Nissan Connect ตัวนี้ต่อไปได้นะ ก็ไปซื้อเอา ถือว่าเป็นอีกหนึ่งฟีเจอร์ความอัจฉริยะล้ำสมัยที่ทางนิสสันเนี่ยเขาใส่มาแล้วต้องบอกเลยว่าใส่มาในรถแบบเริ่มต้นเลยนะครับ Eco Car City Car มีฟีเจอร์แบบนี้นะครับ ผมบอกเลยว่า Nissan Terra นะครับ รถกระบะ Nissan Navara ที่ราคาสูงกว่านี้ยังไม่ได้ฟีเจอร์ Nissan Connect แบบนี้เลยนะ นี่ความอัจฉริยะรูปแบบใหม่ นิสสันใส่มาให้แล้ว ตัว Nissan Almera Minor Change เนี่ยตัวเครื่องยนต์เองนะครับ ระบบส่งกำลังหรือว่าระบบช่วงล่างเนี่ยไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนแต่อย่างใดนะก็ยกมาจากตัวโฉมเก่าทั้งหมดนะครับ เครื่องยนต์เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ที่ทั้งแรงแล้วก็ประหยัดอยู่แล้วนะ 1.0 เทอร์โบตัวนี้นะครับกำลังแรงม้าเนี่ย 100 แรงม้า แรงบิดเนี่ย 152 นิวตันเมตร แล้วก็ตัวแรงบิดเนี่ยเขาเป็นแบบ flat torque ก็คือเป็นแรงบิดแบบต่อเนื่องที่รอบเครื่องยนต์เนี่ย 2,400 รอบถึง 4,000 รอบต่อนาที คือมีแรงบิดมาให้ใช้ต่อเนื่องจริงๆนะครับเนี่ยอาจจังหวะเร่งแซงเนี่ยมันปูดปาดทันใจมากๆเนี่ยกดปุ๊บมากดปุ๊บมายิ่ง kick down ลงไปนะครับ เข็มรอบความเร็วฟาดเนี่ยโหรถมันพุ่งทะยานเลย ตรงนี้ ไว้ใจได้นะครับในเรื่องของอัตราเร่งนะครับ แล้วก็ ตัวเกียร์นะครับ การเปลี่ยนเนี่ยค่อนข้างที่จะนุ่มนวล smooth นะครับ ไม่ค่อยมีรอยต่อนะ เพราะว่าเกียร์ตัวนี้มันเป็นเกียร์แบบ Xtronic CVT นะ ก็เป็นเกียร์ชุดเดิมนั่นแหละ แล้วก็มี D Step Logic มาให้ใช้ก็คือเนี่ยมีเกียร์ L นะครับ ลากลงมาได้นะ เวลาลงทางชันหรือว่าขึ้นไต่ทางชันเนี่ยคุณก็สามารถใช้เกียร์ L หรือว่าเกียร์ Low ดูอัตราเฉลี่ยเชื้อเพลิงกันหน่อย นี่ ตัวเลขที่หน้าจอนะครับ อัตราเฉลี่ยนะครับน้ำมันเชื้อเพลิง 18.1 กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งอย่าลืมนะว่าเมื่อกี้เราขับในรูปแบบการทดสอบด้วย มีเค้นพลังมันออกมา ตัวเลขอาจจะ ไม่สวยสักเท่าไหร่ แต่ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ประหยัดมาก ๆ เพราะว่าตัวเลขตาม Eco Sticker ที่นิสสันเขาเคลมเอาไว้เนี่ย 23.3 กิโลเมตรต่อลิตร แต่ขับจริง ๆ เนี่ยป้วนเปี้ยนอยู่ที่ 18 ถึง 19 กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งถือว่าไม่น่าเกลียดเลยนะ อย่างที่บอกไปช่วงล่างเนี่ยเหมือนเดิมเลย ไม่ได้มีการปรับจูนหรือปรับเปลี่ยนชิ้นส่วนใด ๆ ทั้งสิ้นนะครับ ด้านหน้าก็ยังเป็น MacPherson Strut มีเหล็กกันโคลงด้านหน้ามาให้ ด้านหลังเป็น Torsion Beam ก็คือเป็นคานแข็งแล้วก็เป็น Coil Spring นะครับ ต้องบอกว่านิสสันเนี่ยเขา set up ช่วงล่างในรถแบบ city car แบบนี้มาค่อนข้างที่จะกลมกล่อมนะครับ คือมันไม่ได้นุ่มนั่งสบายจนย้วยยานเกินไป แต่ก็ไม่ได้ firm แข็งตึงตั้งแบบสปอร์ตขนาดนั้น คืออยู่ใน ค่ากลางๆที่มีความสมดุล balance ค่อนข้างดีนะครับ เนี่ยเราขับอยู่ในทางด่วนบูรพาวิถีนะครับ มีลมปะทะนะครับ มีเปลี่ยนเลน มีมุดอะไรต่างๆเนี่ย มันก็ยังให้การทรงตัวที่ดีมากๆ เดี๋ยวผมลองเปลี่ยนเลนนะครับเปลี่ยนเลนปุ๊บ เปลี่ยนเลนเร็วหน่อยเนี่ยเห็นนะ อาการโคลงเคลงหรือว่า ตัวรถโอนเอ็นโยนย้วยเนี่ย ไม่ค่อยมีให้เห็นเนี่ยเปลี่ยนเลนปุ๊บ เห็นไหมนิ่งพวงมาลัยนิ่งโดยภาพรวมโอเคมากๆ แล้วก็ยังมีความนุ่มที่นั่งสบายอยู่นะครับ ไม่ได้แข็งตึงตั้ง แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องนะครับที่ไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือในเรื่องของระบบความปลอดภัยนะครับ หลายท่านทราบดีว่านิสสันเองเนี่ยต้องบอกว่าเป็นผู้นำเลยนะ เป็นผู้บุกเบิก ระบบความปลอดภัยที่ครบครัน ในรถแบบ City Car หรือว่า Eco Car นะครับเขาจัดเต็มจริงๆ ใส่มาให้ครบนะครับนิสสันเขา เรียกระบบความปลอดภัยของเขาว่า 360 Safety Shield นะครับ มีมาให้ครบเลยกล้องรอบคันนะครับ ตรวจจับวัตถุรอบคันนะครับ เตือนการชนด้านหน้านะครับ มีให้หมดเลยนะครับ คือเรียกได้ว่าครบครัน แต่ว่าตัวนี้เนี่ยมันเป็นตัวรองท็อปก็จะมี ระบบความปลอดภัยบางรายการที่ขาดหายไป อย่างเช่นตัว Blind Spot รุ่น V เนี่ยไม่มี Blind Spot มาให้ แล้วก็ระบบใหม่อย่างเตือนเมื่อรถออกนอกเลนนะครับ อันเนี้ยไม่มีให้นะฮะตัวท็อป VL เนี่ยถึงจะมีให้นะ เป็นระบบฟีเจอร์ที่เพิ่มเข้ามาใหม่ด้วยนะครับ เมื่อเรา เปลี่ยนเลนหรือว่าออกนอกเลนโดยไม่ตั้งใจนะครับ ไม่ได้เปิดไฟเลี้ยวเนี่ยจะมีแจ้งเตือนที่หน้าจอ แล้วก็พวงมาลัยจะมีการสั่นนะครับ อันเนี้ยรุ่น V เขาไม่มีให้นะครับ แล้วก็ระบบ RCTA หรือว่าเตือนการชนด้านหลังมีวัตถุเข้ามาด้านหลังขณะถอยหลังเนี่ยก็จะมีเตือน อันเนี้ยรุ่น V เนี่ยเขาไม่ได้ใส่มาให้นะครับ ก็จะมีตัดออกไปบางรายการนะครับ แต่ ฟีเจอร์หลักๆ ยังมีมาให้ครบ ถุงลมนิรภัยทุกรุ่นย่อย 6 ตำแหน่ง อันนี้ดีมากๆ เป็นอุปกรณ์มาตรฐานที่บอกเลยว่า ช่วยเพิ่มความมั่นใจได้เป็นอย่างดีนะครับ แล้วก็อีกหนึ่ง ฟีเจอร์ใหม่นะครับ ช่วยเหลือการขับขี่ก็คือในเรื่องของระบบ Cruise Control นี่ New Nissan Almera ตัว Minor Change ใส่มาให้แล้วนะครับ แล้วก็รุ่น V รองท็อปได้ด้วยนะนี่ Cruise Control แต่ว่าไม่ถึงกับเป็น Adaptive นะ แต่ว่ามีให้ก็ดีกว่าไม่มี โดยภาพรวมแล้วนะครับ ก็ต้องบอกว่า New Nissan Almera Minor Change เนี่ยเขาก็มีความคุ้มค่าคุ้มราคานะครับ มีการปรับเพิ่มฟีเจอร์นะครับ ปรับรูปลักษณ์ใหม่โอ้โหดูสวยงามดูสปอร์ตพรีเมียมมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วถ้าเทียบกับคู่แข่งในตลาดราคาเจ้า Nissan Almera Minor Change เนี่ยราคาถูกกว่านะ โดยเฉพาะรุ่น V รองท็อปนะครับ ราคาค่าตัวของเขาอยู่ที่ 659,000 บาทเท่านั้นนะครับ แต่ถ้าคุณอยากหล่อแบบนี้ใส่ชุดแต่ง Ignite Package แบบนี้ก็เพิ่มตังค์อีก 19,990 บาทนะ ก็จะได้ชุดแต่งแพ็กเกจ Ignite เต็มๆ แบบนี้หล่อๆ ไปเลยนะครับ และที่สำคัญในเรื่องของฟีเจอร์ Nissan Connect นะครับที่เพิ่มเข้ามาอันนี้ช่วยในเรื่องของความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นจริง ๆ นะครับ คุณแค่พกโทรศัพท์โหลดแอปพลิเคชัน Nissan Connect ติดเครื่องไว้นะ สามารถใช้แทนกุญแจรีโมทได้ทั้งหมดเลย สตาร์ทรถได้ ปลดล็อกรถได้ เช็คสถานะรถได้ ตรวจสอบตำแหน่งของรถได้ นอกเหนือจากนั้นแล้วครับ New Nissan Almera Minor Change เองเขาก็มีสีตัวถังใหม่ให้เลือกด้วย อย่างเช่นคันนี้นะครับ จะเป็นสีเทา Grey Sky Pearl นะ จะเป็นสีเทาอมฟ้า ถ้าจอดในที่มืดเนี่ยจะเหลือบม่วงๆนิดนึง แต่ถ้าออกมาจอดกลางแดดแบบนี้จะเป็นสีเทาอมฟ้าแล้วก็ประกายมุกด้วย ก็ต้องบอกว่าเป็น trendy นะครับ เป็นสีที่กำลังได้รับความนิยมอยู่ตอนนี้นะ หลายคนก็เรียกเทาลัมโบเทาลัมโบ แต่ถ้ามาดูคันจริงใกล้ๆเนี่ย มันจะออกฟ้าฟ้าเทาๆ จอดในที่มืดจะออกม่วงๆเหลือบๆนิดนึง คล้ายๆ กับท้องฟ้าที่เรามาถ่ายกันในวันนี้เลยนะ สีนี้สวยมากๆ เท่านั้นยังไม่พอนะครับ ยังมีรุ่นที่เป็นหลังคา two-tone หลังคาจะเป็นสีดำทั้งหมดเลย ให้เลือกด้วย ตรงนี้ก็เพิ่มตังค์อีกนิดหนึ่ง ก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้ข้อมูลที่ครบถ้วนสำหรับ New Nissan Almera Minor Change ที่เรานำมารีวิวให้ได้ชมในครั้งนี้นะครับ หากเพื่อนๆมีคำถามก็สามารถเข้ามาพูดคุยคอมเมนต์กันได้ เดี๋ยวผมจะเข้าไปตอบทุกคอมเมนต์เลย และหากเพื่อนๆดูแล้วชอบใจก็รบกวนกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Auto Station ให้เราด้วยสำหรับวันนี้ผม Monster ต้องขอตัวลากันไปก่อน พบกันใหม่โอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ